คะหนึ่งสองสาม
เย่
เอามือกอด
โอ
เอามือกอด
โอ
จะดูไหม
ดู
อ่ามีอะไรบ้างอ่าอันดับแรกเลยเอาไว้ดื่มน้ำได้อ่าอะไรคะแก้วน้ำเป็นของเล่นหรือของใช้ของใช้อ่าแก้วน้ำต่อไปหางยาวๆอ่าอะไรคะเอออ่าไดโนเสาร์ของเล่นหรือของใช้อะไรคะของเล่นใช่ไหมคะอ่าไดโนเสาร์นะอันนี้ทำจากพลาสติกดังๆเลยพลาสติกอ่าต่อไป
ดู จริงอ่ะมัน
อ่านี่คืออะไรของเล่นเขาเรียกว่าบล็อกบล็อกพลาสติกบล็อกพลาสติกอ่าเอาไว้เราต่อเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นบ้านก็ได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไป
รถตำรวจก็ได้
เออ่าอันนี้อะไรเอ่ยอะไรคะกรรไกรของเล่นหรือของใช้ของใช้อ่าเราไปเล่นได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเวลานักเรียนจะใช้ต้องให้คุณครูดูด้วยนะนาวาอ่าหรือเวลาอยู่ที่บ้านก็ให้คุณแม่อ่าช่วยดูแลด้วยเราเล่นเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเล่นเองหรือเช่นมีดอ่าของมีคมอ่าเกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะ
อันนี้อยู่เนอะ
อ่า ของเล่นเช่นตะปูเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเป็นของอันตรายของเล่นที่อันตรายก็คือมีอะไรอีก
ไก่
อ่าอันนี้ของใช้มีดก็เป็นอันตรายแล้วก็ปืนปืนวันรายอเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ่าเพราะว่าเป็นของอันตรายถ้านักเรียนเล่นได้โดนมือเนี่ยออกเลือดมือด้วนเลยต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลดีไหม
ดี
อ่าดีไหม
อันนี้หนู
อ่ามือมือหายไปเลยดีไหมคะอ่าไม่ดีฉะนั้นเราไม่ไปเล่นของที่เป็นอันตราย Are you ready? อ่าเราเล่นของที่เล่นได้ใช่ไหมคะ
หนูจะเล่น
ต่อไปอ่าอันนี้อะไรเอ่ย
อีสอ
ดินสอของเล่นหรือของใช้
ง
ของใช้นะต่อไปอ่า
อะไรอ่ะ
อ่าอะไรคะรถอ่ารถเนี่ยเอาไว้กดอ่า
ฟังหนูก็มีที่บ้าน
อ่า ครูเอาของลูกครูอ่าอันนี้คือของเล่นหรือของใช้
ของเล่
อ่าฮะ
น ของเล่น
ของเล่นนะคะนาวาของเล่นหรือของใช้
ของเล่
อ่าคุณครูเอาของลูกครูมาให้นักเรียนดูอ่านี่เขาเรียกของเล่น
น ของ
อ่าอันนี้ฝึกฝึกสมองด้วย
ครูครูย่าของหนูมีสิ่งที่รถ
อ่าต่อไปเอาไว้ส่องเอ๊ะอะไรคะ
ไอ้กระจก
อ่ากระ จกของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้เราเอามาเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต่อไป นุ่มนุ่ม เอ๊ะอะไรคะ
ผ้าเช็ดหน้า
อ่าผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะอ่าอันนี้เรามาเอาไว้เช็ดหน้ามันเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เอ๊ะต่อไปอะไรนะที่นักเรียนจับหลายคนเลยนุ่มนุ่ม อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตุ๊กตา อันนี้ทำด้วยผ้ามันจะนุ่มใช่ไหม ถ้าทำด้วยไม้มันจะแข็ง ซึ่งของเล่นจะประดิษฐ์ด้วยไม้พลาสติกหรือผ้าหรือนุ่นอ่าอันนี้มันจะเล่นอ่ามาอ่าเป็นผ้าจะนุ่มนุ่ม Are you ready? อ่าต่อไปสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่าอันนี้อะไร อ่าช้อน ส้อม ช้อน ส้อมอ่าอันนี้เอาไว้ทำอะไร
กินข้าว
อ่าเอาไว้รับประทานอาหารกินข้าวใช่ไหมคะมาเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะต่อไป อ่าขอเล่นสุดท้าย คอยาวๆ
อ่ายีราฟ
อ่ายีราฟนะคะยีราฟอันนี้ก็เป็นของเล่นหรือของใช้ อ่าของเล่นอ่าเดี๋ยวคุณครูมีอีกจะให้นักเรียนแยกแยะดูว่ามันคืออะไร อ่านี่คืออะไรคะ
ไม่กวาดไม่กวาด
ไม้กวาดของเล่นหรือของใช้
ของใช้
อ่าครูจะให้ใครไปแปะอ่าตรงนี้ซึ่งคุณครูจะแยกแยะนะคะว่า อ่าตรงนี้ของใช้ อ่าพูดดังๆของใช้
ของใช้
ของเล่น
ของเล่น
ของใช้
ของใช้
ของเล่น อ่าใครจะออกมาก่อน อ่าฟิตเราะอ่าฟิตเราะออกมาแล้วให้คนอื่นบ้างฟิตเราะออกแล้วค่ะให้คนอื่นบ้าง คนที่ยังไม่เคยออกใครนั่งเรียบร้อยอ่าชักครูจะดูใครนั่งเรียบร้อยก่อน อ่าไฟซอนถอยลงค่ะอ่าชีรินอ่าชีรินนั่งเรียบร้อย ไม้กวาดอ่าดูซิชีริน ของใช้หรือว่าของเล่นไม้กวาด
ของใช้ ใช้
อ่าแปะเลยค่ะ อ่าถูกไหมคะ อ่าถูกไหมชีรินต่อไป เสียดานั่งเรียบร้อยอ่าเสียดา อ่านี่เขาเรียกว่าอะไรคะ ร่มของเล่นหรือของใช้
ของใช้
อ่าของใช้อ่านุ่งของใช้นี่ของเล่นตรงไหนดี
ของหนูยังไม่ออก
อ่านั่งให้เรียบร้อยก่อนอ่าถูกไหมคะ อ่าปรบมือให้เสียดาหน่อยอ่าต่อไป ไฟซอนนั่งให้เรียบร้อยค่ะ ครูจะดูใครนั่งเรียบร้อยก่อน เอ๊ะ อะไรเอ่ย ตุ๊กตาของเล่นหรือว่าของใช้ อ่าของเล่นอ่าให้
รัก
ใครนะ อ่าอัฟริรา ของเล่นหรือว่าของใช้ รามาดอนนะให้เรียบร้อยค่ะ อ่าตรงนู้นของใช้นี่ของเล่น อ่ากดเวลาแป กดแรงๆหน่อยอ่ะถูกไหมคะ ปรบมือให้ดังๆหน่อย ต่อไปหมวกแคป
โอ้
อ่าฮัดดิฟอ่าฮัดดิฟอุเซงออกมาของเล่นว่าของใช้ ไฟซอนนะเรียบร้อย ชามีนะเรียบร้อยค่ะ
ของใช้
ชามีนอ่ะของเล่นอ่ะของใช้หรือของเล่นหมวก
ของใช้
ของใช้หรือว่าของเล่นถูกไหมคะ อ่าแปะที่วงกลมนี้ค่ะ อ่าแปะเลยดูด้วยถูกไหมคะ อ่าปรบมือ อ่าต่อไป รอมฎอน อ่ารอมฎอน นั่งอัสมีนานั่งดีแก้วน้ำของเล่นว่าของใช้
ของใช้
นู้นของใช้นี่ของเล่น
ของใช้
ของใช้หรือว่าของเล่นคะ
ของใช้
อ่าแก้วน้ำของเล่นหรือว่าของใช้
ของใช้
อ่าของใช้แปะเลยค่ะแปะกดแรงๆหน่อยแปะข้างล่างก็ได้ กดแรงๆอ่ะถูกไหมคะ อ่าปรบมือให้รอมฎอนหน่อย อ่าปรบมือต่อไป อ่าฟิตรอ อ่ารถ สิบล้อรถสิบล้อของเล่นหรือว่าของใช้ ฮะ รถของใช้หรือว่าของเล่น ของเล่นอ่ะปรบมือฟิตรอดังๆ อ่ะปรบมือฟิตรอหน่อยต่อไป กรรไกร อ่ะกรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษนาวอาร์ม ของใช้หรือว่าของเล่นคะ
ของเล่นใช้
อะ
ของใช้
ของใช้ไว้ตัดกระดาษใช่ไหมอ่ะไอซอของเล่นว่าของใช้
ของใช้
อาดิฟนั่งดิ
เลย
แปะข้างบนหน่อยแปะข้างบน
ไม่ได้เล่นแล้ว
อ่า ปรบมือเพื่อนหน่อย มามาริสบล็อก บล็อกไม้ อ่าฮาริสมาเลยค่ะของเล่นว่าของใช้ ช่างมีหน้าให้เรียบร้อยอ่ะอนุของใช้นี่ของเล่น อ่ะไป อ่ะของใช้ว่าของเล่น อ่ะแปะเลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้นี่ อ่าปรบมือมามาริสดังๆไฟซอน อ่ะไฟซอน มาเลยค่ะไฟซอน ของเล่นว่าของใช้อ่ะ อ่ะตัวชาลิฟไปนั่งด้านหลังเลยค่ะตัวชาลิฟไปนั่งด้านหลังเลย ตัวชาลิฟไปนั่งด้านหลังนู้นเลย อ่าปรบมือ ให้ไฟซอนหน่อยไฟซอนนั่งนี้นั่งนี้เอามือวางบนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะไฟซอนเอามือวางบนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับไม่จุกรู จับไม่จับไม่จุกรูจ มูกตาหู
ตาหู
จับหู จับจมูก อ่าสุดท้ายกระเป๋า อ่า ส่วนชาลิฟมา กระเป๋าของเล่นว่าของใช้ อ่าไปแปะ อ่าไปเลยค่ะกว้างอีกที่หนึ่งเลย
ไม่มีแล้วอ่ะ
อ่า อ่ะปรบมือให้ตัวชาลิฟหน่อย ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสอง
ไม่เลยปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกสักที แล้วหัวเราะดังๆ เอามือกอด เอามือกอดเอามือกอด นั่งให้เรียบร้อยนั่งตัวตรงอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำประดิษฐ์ของเล่นจะทำไหมคะ อ่ะมามาอะไรทำไหม อ่ะถ้าจะทำให้นักเรียนร้องเพลงดังๆอีกครั้งหนึ่งอ่ะใครร้องดังครูจะให้ทำก่อนอ่ะหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด
เก้า นับอีกที นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองแปดเก้าสิบหนึ่งสองแปดเก้าสิบอ้าวนับอีกที เอามือกอด โอ้คุณจะดูผู้หญิงผู้ชายเก่งกว่าอ่าหน้าตัวตรงไปซ้อมนั้นยังไงเอ่ยอ่าวันนี้คุณครูมีของให้นักเรียนทำนะคะอันนี้ครูจะประดิษฐ์อ่าของเล่นเป็นลูกข่าง อ่าแตงว่าชีริน เป็นลูกข่างหลากสีซึ่งมีอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นซีดี แผ่นซีดี นาวานแผ่นซีดี แผ่นซีดีที่เราไม่ใช้แล้วนะคะที่เราไม่ใช้แล้วอ่าแล้วก็มีกาว อ่าไม่ได้เสียเลยกาว กาวนั่งลงไม่ต้องดูนะคะชามีนั่งลงอ่าอันนี้คือการ